นี่คุณเรมูคะคุณจะมัวนั่งอยู่ศาลเจ้าโดยไม่ทำอะไรเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะวันๆคุณเอาแต่ขี้เกียจอย่างนี้จะดีขึ้นยังไงเหรอคะอันนี้พูดถึงใครเนี่ย เรมูหรือเจ้าของช่อง นี่คุณเรมูฟังฉันหรือเปล่าคะ เรมู อ๋อบทเสร็จแล้วเหรอพอใจยังอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่คุณเป็นเด็กหรือไงคะก็ลองดูก็ได้ระหว่างฉันกับเธอเนาะโอ้ยหัวจะแตก นี่ถ้าคุณทำแบบนั้นฉันก็มีบางอย่างในใจที่อยากทำเหมือนกันค่ะเหรอแล้วทำอะไรอ่ะ นี่ฟังที่ฉันพูดบ้างหรือเปล่าเนี่ย นี่มันเป็นเด็กหรือไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเธอขวางทางนะถ้าเธอไม่มีเหตุผลที่อยู่ที่นี่ทำไมเธอถึงไม่กลับบ้านไปล่ะฉันเองก็ไม่มีเหตุผลเหมือนกันอ่ะก็กลับบ้านไปสิจะบอกฉันทำไมวะ <laughs> เธอเองก็ดื้อเหมือนกันนะมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ อย่ามาทำเป็นเงียบนะทั้งที่เธอก็เป็นคนตะโกนแหกปากอยู่ตลอดเวลานะไฟ เฮ้ยเธอก็ยังดื้อเหมือนเดิมเลย เธอก็ยังดื้อเหมือนเดิมเลยแฮะ ดูจากท่าทีแล้วเธอไม่ได้ยอมแพ้ง่ายเลยนะแล้วทำไมเธอถึงไม่ขอโทษแทนล่ะไม่มีทางอ่ะอย่างนั้นมันน่ารำคาญชะมัด นั่นก็เพราะเธอใส่ที่อยู่หัวนั้นเรื่องราวแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก นั่นอ่ะเห็นไหมเธอก็ไปยักหน้าด้วยอ่ะ เฮ้ยฉันเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะก็ได้ฉันเองอ่ะก็อยากจะรู้จริงว่าเธอจะเงียบแบบนี้นะกันไหนกันเชียวฉันจะไม่แพ้หรอกนะแล้วนี่กลายเป็นแบบตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ดีจ้าซาเดะเองค่ะอ๋อโกเซนก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอคะว่าแต่ทำไมเงียบจังแล้วคุณเลมุล่ะคะโอ้เธอมาตรงจังหวะเป๊ะเลยเนาะทำไมเธอไม่มาเป็นผู้ชมล่ะอ๋อผู้ชม ว้าวฟังดูงี่เง่าจังเลยนะคะ <laughs> ไม่คิดอย่างนั้นเหรอฟังดูตลกดีออก เงื่อนไขในการชนะของคุณเลมุก็คือน้องไงเซียนพูดสินะคะดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแหละเอาละมาดื่มชากันเถอะนะ เอายินดีต้อนรับซันเอะสนใจสักชิ้นมาโหเราพูดกันพวกนี้น่าอร่อยจังเลยอิทาดากิมัส อร่อยมากเลยนะคะว่าแต่จะไม่แบ่งให้เขาหน่อยเหรอคะ แม้ว่าฉันจะไม่ให้เธอก็ตามอะนะ บ้าจริงนี่เธอจับฉันได้เหรอเนี่ย แค่ล้อเล่นนะ รู้สึกยังไงกับอะไรเหลวๆที่อยู่ในปากเธอล่ะ ฉันล่ะหวังไว้อยู่แล้วล่ะว่าเธอก็ต้องไปทั่วตะกละแม้เธอจะเป็นเซียนก็ตามแต่ก็อดใจไม่ไหวใช่ไหมล่ะ ตอนนี้น่ะถ้าเธออยากได้ชาแล้วก็แค่คุกเข่าแล้วกล่าวขอร้องซะ โอ้ยมันง่ายมากเลยค่ะเฮ้ยเมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะซาดิ มันพอมีวิธีที่ทำให้คุณเรมูชนะอยู่นะคะ ไหนวิธียังไงบอกฉันทีที่ซานาเอะได้ค่ะ นี่คือทั้งหมดที่ฉันต้องทำเหรอ ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
เอ้ยชา น้ำ อะไรเหลวอีกเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ให้ฉัน
เล มุ
เธอน่ะพูดไม่เรียวนะซาเตะฉันชนะแล้ว มาดูชมหน้าของคนที่แพ้ดีกว่ามา
ฮะ เฮ้ย
แล้วพูดอะไรกับเรมุไปเหรอ พื้นฐานมากๆเลยค่ะ ให้ฉันได้ยินเสียงของเธอหน่อยสิ คาเซน คุณเซนเองก็เป็นคนอ่อนไหวไม่ใช่เหรอคะอ๋อใช่ก็เป็นอย่างนั้นแหละ อย่าหันมันนะคะ เฮ้ย ปฏิกิริยาอะไรวะนั่นน่ะ
นั่นก็เพราะมันเป็นครั้งแรกที่คุณเรียกชื่อฉันนะคะ
วะและผู้ชนะก็คือเรมูนั่นเอง ถ้าเธอแพ้เรมูเธอก็แค่ต้องไปทางที่ต้องไปแค่นั้นเอง แต่ว่าไปทำไมหน้าทั้งสองคนถึงต้องแดงกันด้วย
ฮะ
ฉันเปล่าไฟ ที่ฉันกำลังจะบอกนะนั่นไม่ใช่ชื่อของเธอ เธอรู้จักอิบราคาเซนใช่ปะล่ะ มันก็คือคาเซนนั่นแหละ อ๋อ นั่นก็ถูกใช่ไหมล่ะคะ แล้วพวกเธอจะยิ้มกันทำเพื่อ ปากนี้ซะหน่อย นั่นน่ะ เธอกำลังยิ้มอยู่นะ ฉันไม่ได้ยิ้มซะหน่อยนะคะ อ่ะ ไม่เชื่อ เขาก็เห็นอยู่